สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทนายนกไม่ได้มาคุยข้อกฎหมายค่ะ แต่ว่าจะมาแบ่งปันวิธีการที่เราจะต่อวีซ่าของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ โดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปสถานทูต เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงได้บ้าง อันดับแรกเลยนะ เราก็ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของสถานทูตก่อน เราเขียนว่า DS หนึ่งหกศูนย์ เงื่อนไขของคนที่จะต่อวีซ่าก็คือมีวีซ่าเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ที่หมด ถ้าเราครบประกอบเราก็สามารถทำออนไลน์แล้วก็ส่งทางไปรษณีย์ได้ ถ้าเเรามีคนช่วยช่วยช่วยคิดช่วยทำอ่ะก็จะดีเพราะว่าทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมด หลังจากเสร็จตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีเว็บไซต์อีกลิงก์หนึ่งอะค่ะให้เราคลิกเข้าไปเพื่อที่จะสร้างโปรไฟล์ โปรไฟล์ตัวนี้เหมือนกับข้อมูลส่วนตัวเรา ทีนี้หลังจากที่เราเอ่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วเนาะของ DS หนึ่งหกศูนย์เนี่ยมันก็จะเขาจะให้ปริ้นอะค่ะใบหนึ่งออกมา เป็นเอ่อ Electric Fund Transfer Cash Deposit Instruction ก็คือคำแนะนำในการโอนเงิน เราจะต้องไปการทำการชำระเงินก่อน ซึ่งเราจะต้องไปชำระที่ธนาคาร คือมันมันแน่นอนค่ะ เราจะได้เป็นใบเสร็จเพื่อที่จะเอามาใส่รหัสในที่เราสร้างโปรไฟล์ไว้อีกลิงก์หนึ่งด้วย ปีนี้เสีย สี่พันเก้าร้อยหกสิบ บาท ก็เสียไปและแต่การที่เราเสียเงินค่าวีซ่าเอ่อทางสถานทูตอะค่ะเขาเขียนบอกเราไว้เลยแจ้งบอกไว้เลยว่าเอ่อการที่เราจ่ายเงินก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ใช่การยืนยันว่าเราจะต้องได้วีซ่าของเขานะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมทำใจค่ะว่า ห้าพัน บาทเราจะได้คืนไหม การที่จะไปส่งที่ไปรษณีย์ก็ไม่ง่ายเหมือนกันค่ะก็แต่ก็ไม่ได้ยากนะหมายความว่าเราไม่ใช่ว่าจะไปส่งไปรษณีย์ไหนก็ได้ เราต้องเช็ค เขาจะมีเว็บไซต์อะค่ะ มันจะมีให้เช็คเลยว่า กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยจะส่งที่ไหน ต่างจังหวัดจะส่งที่ไหน เราก็เอาเอกสารทุกอย่างค่ะ เป็นใบที่ปริ้นจาก DS หนึ่งหกศูนย์ เป็นใบที่ปริ้นที่มี คิว อาร์ code นะคะ จากที่เราสร้างโปรไฟล์ ใบเสร็จรับเงินตัวจริง รูปถ่ายสองใบ แล้วก็ใบเปลี่ยนชื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะ ของใครถ้ามีแล้วก็พาสปอร์ตนะคะ ที่เราจะต้องติดไปเล่มจริง ก็ใส่ซองไปทั้งหมดเลย เสร็จแล้วหลังจากนั้นประมาณ สองถึงสาม วันเนี่ยเราก็ได้รับข้อความว่าเอ่อตอนนี้ทางสถานทูตได้มีการส่งพาสปอร์ตกลับมาแล้วกำลังเดินทางกลับมาอะไรแบบนี้ ซึ่งไม่นานคือไม่นานไม่นานไม่นานจนงงว่าทำไมเร็ว พอหลังจากได้รับข้อความก็อีกประมาณแค่สองวันค่ะ ไปรษณีย์ก็โทรมาบอกว่ามีเอกสารมาส่งเป็นพาสปอร์ตให้เอาวางไว้ตรงไหน ก็ยิ่งงงค่ะ เพราะมันเร็ว ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะโดน reject หรือเปล่านะ เอกสารเราไม่ครบไม่เพียงพอ มันต้องใช้ fingerprint หรือว่าอะไรหรือเปล่า ก็ก็ลุ้นค่ะ เพราะวันนั้นไม่อยู่บ้าน พอรีบกลับมาถึงบ้านก็เปิดซองสีน้ำตาล เปิดซองสีน้ำตาลก็เจอพาสปอร์ตของเราสองเล่ม แล้วก็แนบมากับ Post-it ตัวนี้ก็ by instruction important information เนี่ยค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องของวีซ่า ก็แบบอุ้ยเริ่มจะอุ่นใจ เริ่มอุ่นใจแต่เพื่อให้มั่นใจ ก็เลยต้องรีบเปิดเอ่อพาสปอร์ตตัวเองดู พาสปอร์ตเล่มเก่า ที่มันมีวีซ่าเดิมก็แอบแอบค่อยๆเปิดดู จนเจอว่า เอ๊ะตึนตึนวีซ่าเดิมโดน cancel ไปแล้วค่ะ แม้มันจะเหลืออีกเกือบสามปีก็ตาม แต่เราก็ happy เพราะว่าเรา ได้วีซ่าตัวใหม่ นี่ก็คือวีซ่าตัวใหม่นะคะ ก็เป็นรูปที่เขาอัปโหลดมาใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้ถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด ค่ะ เย้ ก็ถือว่าการต่อวีซ่าทางไปรษณีย์นะคะ เป็นด้วยความรวดเร็วแล้วก็สำเร็จค่ะ เราก็ลุ้นกันว่าเงิน ห้าบาทพันบาทเนี่ยเราจะเสียไปฟรีหรือเปล่านะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพราะเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังไม่ทราบว่าคุณที่เคยมีวีซ่าอยู่ก่อนแล้ว สามารถต่อวีซ่าของอเมริกาเนี่ยทางไปรษณีย์ได้โดยไม่ต้องเดินทางไปสถานทูตค่ะ และเดี๋ยวเอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ